น้ำมันอร่อยแต่เส้นบะหมี่มันไม่เหนียวนุ่มเหมือนที่โฆษณา
มันมีปัญหาอะไรมากไหมนี่พูดหลังไม่ได้ยิน
เดี๋ยว ขอลองอีกทีนะ
เดี๋ยวมันเหนียวเลย
ใช้ตัดต่อนะบะหมี่มาเฟียถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องซื้อกินเพราะว่าไปกินบะหมี่ป๊อกๆข้างทางดีกว่า เพราะว่ารสชาติแม่งไม่ได้เรื่องอ่ะ
พี่เป๊กสวัสดีครับ
กิน เหม็นหืนพี่เป๊กสวัสดีครับ
รับหลังไม่ได้เลยพี่เปิ้ลเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว เอาละฮะวันนี้โอ้ไม่ได้อันเดซีออนะฮะวันนี้เรามาบุกบ้านของพี่ชายเราคนหนึ่งเขาบอกว่า
ไม่ได้คลั่งรัก
บอกเลยว่าทุกอย่างทำมาสำเร็จนะประสบความสำเร็จหมดทุกอย่างแต่จู่ๆกลายมาเป็นผู้ชายขายบะหมี่บะหมี่นี้ชื่อว่าบะหมี่มาเฟีย
ถ้าพูดถึงความโหดเหรอ ผมนี่แหละ
เส้นอบจัดเต็มเครื่องไทยเน้นๆแซ่บแบบไทยครบถึงเครื่องอร่อยเด็ดเผ็ดดุเผ็ดโหด
สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใครพี่ชายใคร พี่ผมเนี่ย
โอ้ไม่อะใครเก่งกว่ากูเรียกพี่หมดอะ วันนี้ได้มีโอกาสมาบุกบ้านพี่เป๊กสัญชัยเลยคน
หม้อแม่จูนกันแรงๆเลยมาบุกเลย
ฮะ
หม้อแม่หม้อแม่
หม้อแม่หม้อเมียอันนั้นหม้อเมียนะฮะแต่วันนี้เนี่ยมาเฟียเนี่ยบอกว่าดังมากๆ
ล่าสุดจุนไปเดินวิลล่าจอทีวีมีรีวิวกินบะหมี่มาเฟีย
จริงป่ะ
จริงเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งกินน่ะนั่งรีวิวอะ
เอาเหรอ
ที่วิลล่าใช่
อยากลองไหม
ไม่ ตอนนี้เอ้ยวันนี้ เฮ้ยโอ้โหนึกว่ามีดเอาละเดี๋ยววันนี้บุกบ้านเขาทั้งทีนะเดี๋ยวจะให้มาเฟียทำบะหมี่มาเฟียให้เรากินกันสักมื้อหนึ่งนะฮะดูดิว่าบะหมี่มาเฟียมันอร่อยจริงอย่างที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่านะฮะเอาละมาลุยกัน ต้องบอกก่อนพวกส่วนมากเนี่ยคนขี้เมาอ่ะจะทำอาหารอร่อยแต่พี่เป๊กเสียดายพี่เป๊กเป็นคนไม่ดื่มเนาะ
ไม่ค่อยดื่มเลย
ไอหม้อเหลือๆนี่อะไรเนี่ยฮะที่บ้านนี้กินด้วยเหรอ
กิน
ฮะอะไร
หม้อแม่ไง
แกงไก่หม้อแม่จูนนะ
พ่อแม่จูนค่ะโอ้ มึงใหญ่มาก
บ้านนี้ก็อุดหนุนเราเหมือนกันอ่ะอุดหนุนกันไปมาน่าเอ็นดูนะฮะ เอาละฮะบะหมี่มาเฟียนะฮะ อยากให้เมียได้ลองเหลือเกิน
นี่นะ ยังไม่ได้กลืนเลยอื้อหือแล้ว
ร้อน
โกหกก็เปล่าเนี่ย
ร้อน
อ๋อร้อนอ๋อร้อน
ร้อน เส้นมันเหนียวนุ่มอ่ะ
อือหือ
ร้อนเลยร้อน แหมตลกเหมือนกันนะเราอ่ะ โคตรมีความสุขเลย กลิ่นโคตรหอมเลย ดาราแม่งรีวิวกันเองไม่ใช่นะแล้วก็ไม่ใช่ว่าคนรู้จักกันอย่างเดียวนะแล้วก็มารีวิวให้กันอะไรดีเราก็ต้องพูดว่าดีเข้าใจป่ะอยากให้ลองชิมดีกว่าพี่เปิ้ลพูดว่า ดีเพราะว่าตัวเองรู้สึกว่ามันอร่อยจริงๆเพราะเป็นคนทำร้านอาหารมา20 กว่าปีบางทีเนี่ยเวลาเราไปรีวิวเนี่ยอันนี้ต้องกราบขออภัยเลยนะบางร้านอุ้ยพี่เปิ้ลมากินรีวิวแล้วทำไมไม่เห็นลงทันทีอันนี้พูดตรงๆนะว่าถ้ามันยังไม่อร่อยมากเนี่ยก็ขออนุญาต เงียบๆไว้นะฮะ
เดี๋ยวคนตามไปกินเราแล้วเราจะโดน
คนตามไปกินแล้วเราจะเดาเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยบะหมี่มาเฟีย ถ้าคุณซื้อไปกินเปิ้ลยอมรับ
ยอมโดน
ยอมโดนอ่ะจะด่า จะด่าก็ด่ามาเลยนะเอาตรงๆเลยนะแต่ขอให้รู้สึกจริงๆนะแล้วทุกคนจะรู้สึกเหมือนที่พี่เปิ้ลรู้สึกว่าบะหมี่มาเฟียแม่งโคตรอร่อย
แต่บอกว่าเอาไปใส่ท็อปปิ้งตามพี่ใจคุณชอบนะครับอะไรก็ได้
หรอมันใส่กับอะไรได้บ้าง
ตีนไก่ก็ได้ไง
เออว่ะหรือจะกินกับแกงไก่หม้อแม่จูนก็ได้นะเอาเส้นมากินลองดูนะ
โอ้เสียดายซอสโอ้โหพี่
อร่อย ซอสเก็บไว้ดิซอสเก็บไว้ทำข้าวผงข้าวผัดอร่อยขนาดนี้
พอแล้วแหละเหลือให้น้องๆกินบ้าง
บะหมี่มาเฟียว้าว
ที่ถ้าเกิดผมไม่อยู่ด่านะ
อ่ะสมมติพี่เป๊กไม่อยู่
สมมติไม่อยู่แล้ว
พี่เป๊กไม่อยู่
5 4 3 2พี่เป๊กไม่อยู่ใช่ไหม บะหมี่มาเฟีย ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องซื้อกินเพราะว่าไปกินบะหมี่ป๊อกๆข้างทางดีกว่า เพราะว่ารสชาติแม่งไม่ได้เรื่องอะ คายทิ้งแทบไม่ทันเลย
พี่เป๊กสวัสดีครับ
กลิ่น เหม็นหืนพี่เป๊กสวัสดีครับ
ว่าไงนะเมื่อกี้เนี่ยเอาอีกแล้วนะ
โคตร บะหมี่มันโอ้ย
พอรับหลังไม่ได้เลยพี่เปิ้ลเนี่ย
ทำไมมันอร่อยอย่างเงี้ย โคตรอร่อยบอกเลยว่าโคตรอร่อย
เฮ้ยบอกคนละเป๊กเอาหม้อแม่จูนมารีวิวบ้าง
พอแล้วพอแล้ว วันนี้จะมาเทสหม้อเมียนะฮะหม้อแม่จูนนะหม้อแม่จูนอร่อยหรือเปล่านะ ต้อง test ทุกวัน test เรื่อยๆ แบบ ไม่งั้นเดี๋ยวรสชาติมันไม่นิ่ง เราต้อง ดูแลแบบเรื่องรสชาติคุณภาพ คุณภาพนี่ต้องสำคัญ วางกับเลือดคำโตๆมีกรอบ
มาเฝ้าอย่างเงี้ยจะรีวิวไม่ดียังไง
กินกับข้าวก่อนนะ กินกับข้าวดูก่อนว่าเป็นไง เวลาทำบอกแม่จูนแม่จูนจะเอากำไรจากไหน มันใช้หัวกะทิขนาดนี้
นี่เวลารีวิวอะเขาชับชับชับให้มันเร็วๆไม่ต้องเยินเยอะ
เขาตัดต่อได้
ไม่ต้องเขาก็ไม่ได้ใช้
เมียอยู่ส่วนเมีย
แล้วให้มาทำไม
นะหม้อ
ให้มาทำไม
ฮะ
แล้วให้มาทำไม
มากินอยู่นะรออยู่นะ ขออนุญาตนะครับคราวนี้จะต่อไปเราจะมากินกับ เส้นบะหมี่บ้างแล้วเส้นบะหมี่ที่เราเลือกวันนี้นะฮะคือนี่เลยเส้นบะหมี่มาเฟียนะฮะเดี๋ยวเราจะมาชิมกับแกงไก่แม่จูนกันอ่ะโอเคครับ น้ำมันอร่อยแต่เส้นบะหมี่มันไม่เหนียวนุ่มเหมือนที่โฆษณา
มันมีปัญหาอะไรมากไหม
ขอลองอีกทีดิ
นี่พูดหลังไม่ได้ยิน บะหมี่มันมีปัญหาอะไรเหรอครับพี่
เดี๋ยวขอลองอีกคำดิมัน ใจวะเนี่ย มันไม่ work อ่ะ
มันหมายความว่าไงบะหมี่มาเฟียไม่ work เนี่ย
ใครอะเราอะ
นะนี่เจ้าของนี่เห็นหน้าไหมนี่อยู่ในเนี้ย เห็นกินกับอะไรก็อร่อยพอมากินกับบะหมี่มาเฟียไม่อร่อยมันคืออะไร
ชื่ออะไรเราอะ
สัญชัยไงจำไม่ได้เหรอน้อง
เดี๋ยว ขอลองอีกทีนะ
เดี๋ยวมันเหนียวเลย
ใครตัดต่อนะขอลองเอานะ
เป็นไงเปิ้ล
ไอ้โค
โอเคไหม
ตรอร่อยเลย เส้นเหนียวนุ่ม
บอกแล้ว
เส้นเหนียวหอมแล้วแบบมันแบบธรรมชาติมันเหมือนแบบ ธรรมชาติธรรมชาติมากแล้วเส้นแบบ
ติดพ่อแม่
อืม
จริงๆเลยใช่ไหม
มือไม่ต้องสั่นสิ
ใครปล่อยให้เขาเข้ามา
อร่อยไหม
โคตรอร่อยเลยอ่ะ รู้จักกันด้วยเหรอ
พี่ชายที่รัก
บะหมี่มาเฟีย ใครรักบะหมี่หลงบะหมี่นะแนะนำเลยนะสักครั้งหนึ่งในชีวิตกินบะหมี่มาเฟียรับรองกินแล้วพรุ่งนี้ต้องไปซื้อซ้ำแน่นอนเลยนะ
ใครชอบแกงไก่แกงแดงนะหม้อแม่จูนนะอย่าลืมนะไปซื้อซ้ำแน่นอน
โอ้โห อุดหนุนกันไปมาน่าเอ็นดูรักพี่ชายรักพี่ชาย
ผมน้องชายครับ
เก่งกว่ากูเรียกพี่หมดอ่ะ ทำไมอร่อยจังวะ แล้วเขาเข้ามาพวกมึงก็ไม่บอกกูเลย
<laughs> รู้ดิ